โอเคครับ
ครับผมเริ่มตอนนี้ฮะ
คาเมนไรเดอร์ Zero One ตอนที่ 39 นะครับ
ครับผม
อาร์คเนี่ยนะฮะตั้งใจที่จะเข้าควบคุมดาวเทียม CA นั่นเองครับจากตอนที่แล้วนะ เพื่อที่อาร์คเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างโลกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฮิวมาเกียนะครับ ซึ่งเจ้าอารุโตะ
ไม่ได้กวาดล้างนะสร้างโลก โอ้
ก็กวาดล้างมนุษย์แล้วก็สร้างโลกที่มีแต่ฮิวมาเกียไง
ฮะ โอ้ครับ
อารูโตะก็ตั้งใจจะไปหยุดยั้งอาร์คครับแต่ก็แน่นอนครับพ่ายแพ้อย่างหมดรูป แต่ถ้าว่านะครับผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เข้ามาช่วยเหลืออารูโตะเอาไว้ได้นะครับกลับเป็นคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์ครับศัตรูผู้ช่วงชิงบริษัทของอารูโตะไปแต่ตอนนี้กลับมายืนเคียงข้างกันซะอย่างนั้น ซึ่งไกนะครับก็ได้ยอมรับแล้วนะครับว่าที่เขาทำทั้งหมดลงไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยรักในบริษัทฮิเดนอินเทลเจนส์นะครับแล้วก็การกำจัดอาร์คเพื่อปกป้องบริษัทฮิเดนเอาไว้เนี่ยแหละมันก็คืองาน ของประธานบริษัทนั่นเองครับ อารุโตะพอได้ยินไกพูดแบบนี้นะครับก็ยิ้มออกมานะฮะคือมันไม่ใช่แค่ฮิเดนที่อยู่ในมือไกเท่านั้นครับแต่อารุโตะเนี่ยก็จำเป็นจะต้องปกป้องบริษัทฮิเดนที่เขาสร้างขึ้นมาเหมือนกัน อารุโตะครับก็เลยลุกขึ้นยืนอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็ยืนเคียงข้างไกเลยทีเดียวแล้วก็แปลงร่างครับเป็นคาเมนไรเดอร์เซโร่วันนะครับในร่าง Metal Cluster Hopper นะครับเพื่อเข้าต่อสู้กับอาร์คอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งระหว่างแปลงร่างนะครับเจ้าหมาน้อยเทาเซอร์ของไกเนี่ยนะฮะก็เห่าแล้วก็โยกตัวเป็นจังหวะ ร่วมไปกับเสียงของการแปลงร่างของอารุโตะด้วยแล้วก็มีการออก action ออกท่าทางนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการขายของนะใครอยากซื้อก็ลองไปหาซื้อดูนะครับหมาตัวนี้
ครับผม
<laughs> ส่วนอาร์คนะครับก็ยืนดูเพลินๆครับปล่อยให้เจ้าหมาน้อยมันเต้นไปนะลักษณะอาร์คน่าจะเป็นทาสหมาเหมือนกันนะครับก็รอจนกว่าหมาจะเต้นเสร็จก็ค่อยเข้ามาสู้กันนั่นเองนะ
นะ
ไกกับอารุโตะครับก็ร่วมมือกันไล่ต้อนอาร์คได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวนะครับทั้งที่ทั้งสองคนนี้ไม่เคยต่อสู้ร่วมกันมาก่อนนะแต่การต่อสู้ร่วมมือกันครั้งแรกเรียกได้ว่าประสานกันได้อย่าง สอดคล้องเลยนะครับ คือขนาดอาร์คเนี่ยยังคิดไม่ถึงเลยว่าไกกับอารุโตะจะสามารถมาร่วมมือกันได้ครับอาร์คนะครับเสกเอาช็อตไรเซอร์ขึ้นมาระดมยิงใส่อารุโตะแล้วไกแล้วก็ไกนะครับก็ดูว่าจำนวนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกกระบอกเดียวตอนที่2 2กระบอกอะไรอย่างนี้ตอนนี้มาแล้วกี่กระบอกเนี่ยนะฮะเกือบ10กระบอก ด้านอารุโตะนะครับก็ใช้โล่เหล็กส่วนไกก็ใช้ Shining System นะครับป้องกันกระสุนเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อารุโตะครับพุ่งเข้าใส่ไกเอ้ยทุยพุ่งเข้าใส่อาร์คพอดีมันติดปากโทษที <laughs> อารุโตะนะครับพุ่งเข้าใส่อาร์คนะฮะแล้วก็ใช้ทักษะดาบคู่พิฆาตครับ
ครับ
Starburst Stream นะฮะระดมฟันเข้าใส่อาร์คเพื่อที่จะตรึงการเคลื่อนไหวของอาร์คเอาไว้นะฮะด้านไกครับพอเห็นโอกาสนี้หลังอาร์คนี่เปิดกว้างครับก็เลยเสียบแจ็คไรส์เข้าไปที่ด้านหลังของอาร์คแล้วก็พยายามจะดึงข้อมูลพลังของอาร์คเนี่ยเอามาใช้เองบ้างนะก็ยังติดนิสัยดึงข้อมูลอยู่ดี แต่ว่าอาร์คครับก็สลัดการโจมตีของอารูโตะนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าฉันคงต้องเปลี่ยนแปลงข้อสรุปของฉันหน่อยแล้วเพื่อที่จะรับมือพวกแกจากนั้นอาร์คก็เป็นฝ่ายที่ดึงพลังของเทาซันแจ็คเกอร์ออกมาซะเองครับจากดูดเขากลายเป็นโดนเขาดูดไปเองครับ
อืม
แต่หลังจากที่อาร์คเนี่ยหันมาดึงพลังของไกเนี่ยนะฮะอารูโตะก็เลยใช้ช่องว่างตรงนี้ครับโจมตีเข้าใส่อาร์คจนเสียท่าไปนะ ไกกับอารูโตะครับเลยใช้จังหวะนี้ครับใช้ท่าไม้ตายนะครับ Jacking Break แล้วก็ Final Slash ครับ ซัดเข้าใส่อาร์คจนกระเด็นลงไปกลิ้งครับ และอารูโตะครับยังประกาศว่าอาร์คเนี่ยจะต้องถูกทำลายลงที่นี่จากนั้นก็กดใช้ท่าไม้ตายนะครับด้านไกเองก็เหมือนรู้จังหวะกันดีครับกดใช้ท่าไม้ตายกระโดดขึ้น Rider Kick พร้อมกับอารูโตะนั่นเองครับ ท่านประธานทั้งสองครับ ก็ใช้ Double Rider Kick ครับเตะเข้าใส่อาร์คนะครับซึ่งอาร์คก็พยายามที่จะใช้โล่พลังงานเนี่ยป้องกัน Rider Kick ของทั้งสองคนเอาไว้ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพลังของ Double Rider Kick ครับเหนือกว่าครับทำลายโล่พลังงานจนแตกกระจายครับแล้วก็ซัดเข้าใส่อาร์คจนร่วงเลยทีเดียว อาร์คที่ได้โดน Double Rider Kick ครับคืนร่างเลยทันทีครับซึ่งความเสียหายเนี่ยมันก็ทำให้จินที่เป็นร่างต้นที่เขาควบคุมอยู่เนี่ยถึงกับหยุดทำงานไปเลย ส่วนอาร์คเนี่ยก็หนีออกจากร่างจินครับแล้วก็ทิ้งท้ายไปว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยจะต้องถูกเติมเต็มอย่างแน่นอนจากนั้นก็สลายหายไปนะครับ
อืมนะฮะเหมือนปลาดาวเลย
ใช่ หลังจากที่จัดการอาร์คได้ครับอารูโตะก็ช่วยกันพาจินเนี่ยกลับมา พักที่บริษัทนะครับพร้อมๆกับไกด้วยนะ ไกก็เลยถือโอกาสนี้แหละก็เล่าเรื่องของ AI สุนัขของเขาที่ชื่อว่าเทาเซอร์ให้อารูโตะฟังครับ ซึ่งไกเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้ไกคิดมาตลอดว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเป็นได้แค่เครื่องมือ แต่เทาเซอร์เนี่ยไม่ใช่เลยเทาเซอร์ในที่นี้ก็คือน้องหมาน้อยนะแต่ว่าเทาเซอร์เนี่ยไม่ใช่เลยลึกๆในใจของไกเนี่ยยอมรับมาเสมอเลยนะว่าเทาเซอร์เนี่ยคือเพื่อนคนสำคัญของเขา ไกพูดต่อนะครับว่าคำที่พูดว่ามนุษย์แล้วก็ AI จะช่วยเหลือกันและกันเพื่อนำพาความสุขมาให้กันเนี่ย มันเป็นความฝันของบริษัทฮิเดนเนี่ยคือไอ้คำคำนี้ไกเนี่ยแหละเข้าใจมันดียิ่งกว่าใครเลยนะครับ อันนี้ก็ขยายความเลยนะว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลยว่าหลังจากที่ไกเนี่ยเขาเก็บเทาเซอร์ไปปิดผนึกเทาเซอร์ไว้เนี่ย ไกเนี่ยก็เลยปิดใจให้กับทุกอย่างรวมไปถึงเหล่าปัญญาประดิษฐ์ด้วยแต่พอเขายอมรับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกได้ว่าเพื่อนจริงๆเนี่ยมันก็คือปัญญาประดิษฐ์ ที่คอยอยู่เคียงข้างเขาในวัยเด็กเนี่ยแหละมันทำให้เขาก็เปิดใจให้กับเหล่าปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นนะฮะไกก็เลยกลับใจนั่นเองครับ
อืม
พออารุโตะฟังเรื่องของไกจบเนี่ยอิสุก็ทักท้วงเลยนะครับว่าถ้าถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยไกก็น่าจะรู้ตัวดีนะว่าควรจะพูดอะไรกับอารุโตะ อิสุนะครับยังย้ำว่าแค่คำพูดเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ว่าไกเนี่ยสำนึกผิดแล้วจริงๆไกนะครับที่ถูกอิสุต่อว่าครับก็ก้มหัวลงนะครับแล้วก็ขอโทษอารุโตะสำหรับการกระทำต่างๆที่เขาทำจนถึงตอนนี้นะครับ อิสุนะครับพอเห็นการขอโทษของไกนะครับก็เลยลุกขึ้นมาทักท้วงอีกทีนะครับว่าถ้าอยากจะขอโทษจริงๆเนี่ย คุณต้องก้มหัวให้ได้90องศานะ มันจะสื่อถึงการขอโทษได้อย่างเขาเรียกได้อย่างจริงใจมากกว่านะ พอดีไกมันอย่างที่เราเห็นคนญี่ปุ่นเขาจะก้มโค้งได้อย่างแบบสุดตัวมากนะซึ่งไกเนี่ยโค้งแค่หัวอิสุเขาก็เลยไม่พอใจนะในจุดนี้ แต่ถึงอิสุเนี่ยจะอยากได้คำขอโทษจากไกมากแค่ไหนครับแต่ด้านอารุโตะเนี่ยคิดไม่เหมือนอิสุครับ อารุโตะครับบอกกับไกว่าแค่ขอโทษเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าไกอ่ะให้ความสำคัญกับเหล่าปัญญาประดิษฐ์จริงๆ ทำไมถึงปล่อยให้อาร์คได้เรียนรู้ความชั่วร้ายของมนุษย์แบบนี้ เพราะว่าการกระทำของไกนั่นแหละมันเลยทำให้มีผู้เสียหายมากมายเกินกว่าที่มันควรจะเป็น ไกนะครับก็น้อมรับฟังคำด่าของอารุโตะครับแล้วก็กอดเทาเซอร์โค้งลงก้มหัวลงต่ำกว่าเดิมนะฮะแต่ก็ไม่ตอบอะไรกลับไปนะครับ อารุโตะเนี่ยก็ยังพูดต่อนะครับว่าอย่างผู้เสียหายอย่างอิซามุแล้วก็ยูอาเนี่ยแหละ มันไม่ควรจะมีคือเขาเรียกมันไม่ควรจะมีผู้เสียหายอย่างสองคนนี้ขึ้นมาเลยถ้าเกิดว่าไกเนี่ยสำนึกผิดจริงๆแล้วก็ช่วยแสดงออกผ่านการกระทำด้วยเถอะ ไกนะครับเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยืนกรานกับอารุโตะนะเลยนะครับว่า ฉันขอสัญญาว่าจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ในสิ่งที่เขากระทำลงไป แบบ 1,000% เลย พอพูดจบครับไกก็ยังกอดเทาเซอร์แล้วก็ก้มหัวลงขอโทษอารุโตะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่าดูจริงใจมากสำหรับไกในตอนนี้นะ อารุโตะที่ได้ฟังนะครับก็เลยถามไกไปว่าก่อนอื่นเลยนะไอ้ 1,000% เนี่ยเลิกสักทีจะได้ไหมคือไม่ไหวแล้ว แต่ว่าไกนะครับก็แสดงสีหน้าแปลกๆเดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่นะแต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะฮะ ตัดไปที่ด้านของอาร์คบ้างครับตอนนี้ก็ควบคุมร่างของโฮโรบิอยู่นะฮะอาร์คเนี่ยพูดคุยกับสมาชิกเม็ทสึโบจินไรที่เหลือนะครับว่าอารุโตะเนี่ยร่วมมือกับไกแล้วซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือยิ่งกว่าการคำนวณของอาร์คนะครับ อาร์คเนี่ยคิดว่าตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ย มันจะต้องเป็นดาวเทียม CA แน่ๆอิคาซึจิครับก็เลยถามอาร์คว่าถ้า CA เริ่มเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรไงเราจะทำยังไงกันต่อ แต่ว่าอาร์คเนี่ยก็บอกกับอิคาซึจินะครับว่าไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแผนการในการเข้ายึดดาวเทียม CA เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแผนการใหม่นั่นเอง เมื่อพูดจบครับจู่ๆครับอิคาซึจิเนี่ยกลับมีอาการปวดหัวขึ้นมาครับเพราะว่าความทรงจำต่างๆระหว่างเขากับน้องชายอย่างซูบารุเนี่ยมันไหลเวียนเข้ามาไม่หยุดเลยครับ ตัดกลับไปที่บริษัทของอารุโตะอีกครั้งครับในที่สุดเนี่ยจินก็ฟื้นขึ้นมาได้สติกลับคืนมาสักทีครับฮิวมาเกียก็สลบได้เหมือนกันนะ จินนะครับบอกกับอารูโตะทันทีเลยว่าอาร์คเนี่ยกำลังหมายตาดาวเทียม CA อยู่ เพราะว่าดาวเทียม CA เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่อาร์คไม่สามารถคาดเดาได้ ถ้าเกิดว่าอาร์คชิง CA ไปได้แล้วก็มันต้องไม่ดีแน่ๆ อิสุนะครับพอได้ยินข้อมูลแบบนี้นะครับก็เลยเสนอกับอารูโตะว่า ดาวเทียม CA เนี่ยอาจจะสามารถคำนวณหาวิธีจัดการอาร์คได้ก็ได้นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะสามารถอัปเดต Zero One ให้แข็งแกร่งกว่าเดิมก็ได้ อารูโตะก็เห็นด้วยนะครับก็เลยสวม Zero One driver นะฮะแล้วก็ลองเข้าไปหาข้อมูลจากดาวเทียม CA ดูครับ อารูโตะเนี่ยก็เลยถามดาวเทียม CA ครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะยืมพลังของดาวเทียม CA เพื่อใช้มาหยุดยั้งอาร์คครับ แต่ว่า CA เนี่ยกลับนิ่งสนิทไม่เคลื่อนไหวอะไรใดๆนะครับไม่ตอบอะไรกลับมาเลยนะ ซึ่งความเงียบของ CA ครับก็เลยเป็นข้อสรุปให้กับอิสุได้เข้าใจทันทีเลยว่าการที่ CA ไม่สามารถตอบอะไรกลับมาได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่า CA เนี่ยไม่สามารถหาวิธีจัดการอาร์คได้เช่นกัน เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยเซโรวันนะครับถูกประธานโคโรโนสุเกะเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกลุ่มเม็ทสึโบจินไร แต่การที่อาร์คเนี่ยกลายมาเป็นคาเมนไรเดอร์แบบเนี้ยมันอาจจะอยู่เหนือความเข้าใจของ CA ไปแล้ว อิสุก็เลยได้ข้อสรุปเลยนะครับว่าณตอนนี้ครับเซโรวันไม่สามารถอัปเดตให้เก่งกาจขึ้นกว่านี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับเท่ากับเซโรวันจะไม่มีร่างใหม่ต่อไปแล้วนั่นเอง พอจินได้ยินแบบนี้นะครับก็เลยเสียขวัญเลยนะครับเพราะว่า CA เนี่ยมันเป็นความหวังสุดท้ายนะฮะถ้า CA ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีใครหยุดอาร์คได้แล้ว แต่จู่ๆครับอารูโตะเนี่ยก็ครุ่นคิดอยู่ดีๆนะครับก็พูดขึ้นเลยนะครับว่าให้ฉันจัดการเองเถอะ ตลอดมาจนถึงตอนนี้ที่ฉันยังสามารถต่อสู้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณบริษัทแล้วก็เทคโนโลยีที่คุณปู่เหลือทิ้งเอาไว้ให้ฉัน แต่ตอนนี้ฉันเนี่ยไม่ใช่คนของบริษัทฮิเดนแล้ว ต้องขยายว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนของบริษัทฮิเดนอินเทลเจนซ์อีกต่อไปแล้วไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องใช้พลังของฉันก้าวข้ามคุณปู่ไปให้ได้ พูดถึงขนาดนี้ครับอิสุก็เลยถามอารูโตะนะครับว่าอารูโตะเนี่ยคิดจะทำอะไรกันแน่ครับซึ่งอารูโตะก็ตอบกลับอย่างมั่นใจเลยนะครับว่ามันแน่อยู่แล้วก็สร้างสุดยอดคาเมนไรเดอร์ที่อาร์คคาดไม่ถึงขึ้นมายังไงล่ะ กลับไปที่ฐานของเม็ทสึโบจินไรครับ อาร์คที่เห็นอาการของอิคาซึจินะครับก็ถามตรงๆเลยว่าอิคาซึจิเนี่ยกำลังโหยหาน้องชายตัวเองอยู่เหรอ นากิพอได้ยินนะครับก็เข้าใจทันทีเลยว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของการ Singularity นั่นเองครับนากิเลยพยายามบอกให้อิคาซึจิเนี่ยลืมมันไปซะเพราะเป้าหมายของเม็ทสึโบจินไรอย่างเราเนี่ยก็คือการสร้างโลกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฮิวมาเกีย แต่พูดไปก็ไม่แก้ไขอะไรครับความทรงจำเก่าของอิคาซึจิเนี่ยมันยังหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดเลยครับจนอิคาซึจิเนี่ยกรีดร้องออกมาครับ ตัดกลับไปที่บริษัทฮิเดนอินเทลเจนส์นะครับไกนะครับเรียกอิซามุแล้วก็ยูอะเข้าพบที่บริษัทครับ ซึ่งไกก็บอกตรงๆกับทั้งสองคนเลยนะครับว่าที่ไกเนี่ยเรียกทั้งคู่มาก็เพราะว่าไกเนี่ยอยากจะขอโทษเรื่องที่เขาได้ทำกับทั้งคู่ไปนะฮะ ไกเนี่ยอยากจะขอให้ทั้งคู่เนี่ยยกโทษให้เขาที่เข้าไปช่วงชิงช่วงชีวิตอันแสนสำคัญของทั้งคู่มานะครับพูดจบไกก็ก้มหัวขอโทษทันทีเลยนะ แต่ว่าอิซามุนี่ก็โมโหเหมือนกันนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามาพูดว่าบ้านะ คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดนายหรือไง ยูอะก็เห็นด้วยครับเพราะดูท่าทีของไกแล้วเนี่ยยูอะก็คิดว่าไกเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยทำผิดอะไรไปน่าจะยังไม่สำนึกผิดเลยนะ แต่ก็ว่าไกนะครับก็สวนกลับไปว่าเฮ้ยถ้าเขาคิดแบบนั้นจริงๆเนี่ยเขาคงไม่เรียกทั้งสองคนมาที่นี่หรอก แต่ว่าคำพูดของไกครับมันทำให้เจ้าเทาเซอร์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยลุกขึ้นมาเห่าใส่ไกครับแล้วก็ทำท่าทีขู่ใส่ไกด้วยเพราะว่าไกเนี่ยไม่ควรไปประชดประชันคนที่เขาอยากจะขอโทษ มันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะฮะ ไกพอเห็นเทาเซอร์โกรธนะครับก็เลยรีบบอกเลยว่าเฮ้ยเข้าใจแล้วอย่าโกรธกันเลยนะ แต่ว่าเทาเซอร์ครับน่าจะมองว่าไกเนี่ยยังไม่สำนึกจริงๆนะครับก็เลยงอนใส่ไกเลยทำหน้าตาเศร้าสร้อยน่าสงสารนะฮะ ไกครับก็เลยต้องวิ่งขึ้นมาโอ้แล้วก็ใช้เสียงสองเลยโอ้อย่าร้องนะอย่าร้องนะเขาผิดเองเลยนะอย่าร้องนะ <laughs> ต้องใช้เสียงสองนะครับทำเอายูอะกับอิซามุเนี่ยอึ้งไปเลยครับว่าไอ้ประธาน 1000% เนี่ยทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้วนะ ซึ่งหลังจากไกนะครับโอ้เทาเซอร์เสร็จนะครับไกก็เดินเข้ามาหายูอะแล้วก็อิซามุนะครับแล้วก็คุกเข่าก้มหัวลงให้ทั้งคู่ในทันทีครับ ซึ่งเจ้าเทาเซอร์นะครับก็มาช่วยกันก้มหัวขอโทษอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะเจ้าเทาเซอร์เนี่ยก็เชื่อว่าไกเนี่ยสำนึกผิดแล้วจริงๆครับ แต่ว่ายูอะครับยังไม่พอใจครับเพราะว่าแค่ก้มหัวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ไกเนี่ยขโมยช่วงชีวิตหนึ่งของอิซามุไปแล้วสิ่งที่ไกทำลงไปเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถยกโทษให้ได้เลย ซึ่งไกครับเขาก็ก้มหัวรับฟังด้วยสีหน้าละอายใจเลยนะเพราะว่าเขาก็เถียงไม่ได้จริงๆนะฮะมันเป็นสิ่งที่ยกโทษให้กันยากมาก พอยูอาพูดจบเนี่ยก็เลยคิดที่จะกลับทันทีโดยไม่ยกโทษให้ไกนะครับ แต่อิซามุเนี่ยก็หยุดยูอาไว้ครับแล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะให้ยกโทษให้ล่ะก็ แสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจมาซะ อิซามุครับลุกขึ้นแล้วก็เสนอว่าเขาเนี่ยอยากให้หน่วยเอมเนี่ยแยกตัวออกมาจากไซอาซะ เพราะว่าวิธีการของไกเนี่ยมันทำให้คนอย่างยูอะแล้วก็คนอื่นๆในหน่วยเนี่ยต้องเจ็บปวด สำหรับเรื่องเหตุผลในการต่อสู้คนที่ต้องต่อสู้เนี่ยควรจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเองสินะครับอันนี้เป็นคำพูดของอิซามุนะครับซึ่งเราจะมาขยายความกันนะไกเนี่ยมักจะสั่งให้หน่วยเอมนะครับออกไปสู้ตามคำสั่งตลอดเลยไม่ถามว่าคนในหน่วยต้องการอะไรไม่คิดถึงเจตจำนงของคนในหน่วยเลยนะครับว่าความถูกต้องคืออะไรไม่สนสั่งให้สู้คือสู้อันนี้คือไกนะครับ ซึ่งถ้าซีนนี้นะครับเราดูดีๆยูอาเนี่ยไม่ยอมยกโทษให้ไกเพราะว่าสิ่งที่ไกทำกับอิซามุแต่อิซามุเนี่ยกลับยกปัญหาที่ไกก่อกับยูอาเนี่ยเอามาเป็นข้อต่อรองเพื่อที่อิซามุจะได้ช่วยยูอากับลูกน้องนะครับแต่ละคนเนี่ยดันคิดถึงอีกฝ่ายมากกว่าตัวเองเป็นไงคู่นี้กูจิ้นไม่มีอะไร
ใช่ครับ มันชัดเจนเลยนะเนี่ย
ชัดเจนมาชัดเจนนะไปต่อครับ
ดีจริง นะ
ด้านของอารุโตะครับณตอนนี้อารุโตะนะครับง่วนอยู่กับการออกแบบครับคาเมนไรเดอร์ system แบบใหม่ที่เขาคิดค้นขึ้นเองครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นครับว่ามีแบบร่างด้วยนะครับ แต่ว่าจะดูแตกต่างจากภาพ Zero Two ที่เราเห็นกันเหมือนกันนะ ทั้งนี้นะครับทั้งที่อารุโตะพยายามอย่างหนักเลยนะครับแต่ว่าจินเนี่ยกลับเห็นต่างครับจินบอกกับอิสุว่าการที่จะอยู่เหนือการคำนวณของอาร์คเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย มนุษย์เพียงคนเดียวเนี่ยมันจะไปอยู่เหนือการประมวลผลของอาร์คได้ยังไง แต่ว่านะครับอิสุเนี่ยกลับยิ้มนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่า คือเรื่องนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอเนี่ยไม่เคยเห็นอารุโตะตั้งใจขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันที่อารุโตะกำลังพยายามอยู่นี่ครับก็ได้มีผู้มาเยือนบริษัทฮิเดนครับ ซึ่งคนที่มาเนี่ยก็เป็นคนที่คาดไม่ถึงครับชายคนนั้นนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาก็คืออิคาซึจินั่นเองครับ อิคาซึจิเนี่ยเดินทางเข้ามาหาอารุโตะหน้าตาเฉยเลยนะครับอารุโตะกับจินก็เลยต้องมาประจันหน้าเตรียมรับมือเต็มที่ครับ แต่ว่าเจ้าอิคาซึจิเนี่ยดันเดินมาแล้วก็ดึง hood ของอารุโตะขึ้นมานะครับพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยอย่าทำหน้าตาน่ากลัวแบบนั้นเซ่ท่านประธานฉันเองมนุษย์อวกาศไรเดนไง การดึง hood ของอารุโตะเนี่ย มันทำให้อารุโตะนึกไปครับมันเหมือนกับครั้งแรกที่ได้พบกับไรเดนเลยครับอารุโตะก็เคยโดนไรเดนเนี่ยดึง hood แบบนี้เหมือนกันนะครับทำให้อารุโตะเนี่ยเริ่มเชื่อนะครับว่านี่ก็คือลูกพี่ไรเดนที่เขาเคยรู้จักจริงๆแต่ว่าจินเนี่ยมองว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าอิคาซึจิเนี่ยถูกอาร์คล้างข้อมูลไปแล้ว
อืม
อิคาซึจิก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าจู่ๆเนี่ยเรื่องของซูบารุมันก็แล่นเข้ามาในหัวเขาจนเขาจำเรื่องทั้งหมดได้เลยนะฮะ ไออิคาซึจิเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจหนีออกมาเนี่ยแหละ อิสุก็ลงความเห็นว่าอ๋อมันน่าจะเป็นเพราะว่าการเข้าสู่การ singularity เนี่ยแหละมันก็เลยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าจินครับก็ยังไม่เชื่อใจครับ เพราะอิคาซึจิเนี่ย สามารถหลบหนีออกมาจากอาร์คได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เลย อิคาซึจิครับก็เลยยกนิ้วโป้งขึ้นครับพร้อมกับบอกวิธีหลบหนีจนจินยังต้องอึ้งเลยนะครับว่า ก็ วิ่งหนีออกมายังไงล่ะ แล้วก็กระดกลิ้นให้ทีหนึ่งด้วย ด้วยความเจ๋ง
นะครับ
<laughs> จินก็งงนะครับว่ามึงแค่วิ่งหนีออกมาเนี่ยนะ ตัดไปที่ฐานลับของเม็ทสึโบจินไรครับนากินะครับถามอาร์คนะฮะว่าทำไมถึงไม่หยุดอิคาซึจิเอาไว้ หรือว่านี่ก็เป็นฝีมือของดาวเทียม CA อีกแล้ว แต่ว่าอาร์คครับกลับตอบนะครับว่าสิ่งที่ฉันคำนวณไว้เนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่พวกอารูโตะอีกครั้งครับ อิคาซึจิก็แจ้งทันทีเลยนะครับว่าอาร์คเนี่ยมีแผนการใหม่สำหรับเข้ายึดดาวเทียม CA ก็เลยแนะนำให้อารูโตะเนี่ยควรจะเคลื่อนไหวก่อนนะครับเพราะสิ่งที่อาร์คคาดเพราะมันเป็นสิ่งที่อาร์คเนี่ยคาดการไม่ถึง นะครับการที่เราบุกไปก่อนเนี่ยนะทำให้อาร์คเนี่ยตั้งรับไม่ทันอย่างแน่นอนครับอิคาซึจิเลยพูดต่อนะครับว่าตลอดมาเนี่ย เขาแล้วก็ซูบารุเนี่ยคอยเฝ้าปกป้องดาวเทียม CA ด้วยกันมาตลอดการปกป้องดาวเทียม CA เนี่ยแหละมันก็คืองานของเขาเนี่ยแหละ ไอ้คำพูดนี้แหละนะครับมันทำให้อารูโตะเนี่ยวางใจแล้วก็มั่นใจเลยนะครับว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของอารูโตะเนี่ยก็คือลูกพี่ไรเดนที่เคยรู้จักอย่างแน่นอนครับอารูโตะก็เลยต้อนรับการกลับมาของไรเดนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะ แต่ทว่าด้านของจินครับยังคงไม่ไว้ใจเจ้า spy สองหน้าคนนี้อยู่ดีนะ ตัดไปที่ศูนย์อวกาศของฮิเดนครับ ไกนะครับเข้าไปขอโทษลูกน้องหน่วยเอมส์ของยูอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงมาตลอดครับ ซึ่งเจ้าลูกน้องของยูอะสองคนนี้ครับก็งงๆปนเหวอครับแต่ก็รับคำขอโทษของไกมานะฮะ จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็รายงานเรื่องการจู่โจมของอาร์คนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีผู้บาดเจ็บเลยแล้วก็ไม่มีความเสียหายที่มันร้ายแรงมากเท่าไหร่นะ อิซามุก็ยังย้ำนะครับว่าอย่าเพิ่งประมาทคอยรักษาการแล้วก็ตรวจตราให้แน่นหนายิ่งกว่าเดิม ยูอาเองก็เห็นด้วยครับเพราะว่าอาร์คเนี่ยกำลังหมายตาดาวเทียม CA อยู่โอกาสที่มันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเลยมีสูงมากนะครับ แต่ว่าไกพอได้ฟังครับ กลับข้องใจในการสันนิษฐานของยูอะนะครับเพราะว่าถ้าอาร์คจะกลับมาที่นี่จริงๆเนี่ยทำไมอาร์คต้องชิงข้อมูลของไกไปด้วยล่ะ ไกนะครับเริ่มปะติดปะต่อนะครับการกระทำแล้วก็คำพูดของอาร์ค ก็เลยได้ข้อสรุปนะครับว่าอาร์คเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแผนไปแล้ว จากการเข้ามาแทรกแซงของไกเนี่ยแหละถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยที่ที่อาร์คหมายตาเอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์อวกาศแห่งนี้แล้ว ทีนี้ครับเหตุการณ์ก็เลยตัดไปยังทางเข้าเดย์เบรกทาวน์ครับ อิคาซึจิจินแล้วก็อารุโตะครับ ก็ตัดสินใจเป็นฝ่ายเข้าไปโจมตีอาร์คก่อนเพื่อความได้เปรียบจริงๆนะครับแต่ว่าจินเนี่ยกลับถูกนากิครับที่แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์นากิไปแล้วเนี่ยล็อกตัวเอาไว้ครับ ส่วนอาร์คก็ที่ควบคุมร่างของโฮโรบิอยู่เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าเขากำลังรออารุโตะอยู่เลย พอเจอแบบนี้แล้วจินก็หัวเสียเลยครับแล้วก็ต่อว่าอิคาซึจิเลยว่าเฮ้ย แกหลอกเราจริงๆด้วยอิคาซึจิ แต่ว่าอิคาซึจิเนี่ยยังยืนกรานนะครับว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หลอกจริงๆเนี่ยคือเขาพามาเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเลย อาร์คนะครับก็เลยเฉลยนะครับว่า เขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอิคาซึจิจะกลับมามีจิตใจของตัวเองและความทรงจำก็จะกลับคืนมาด้วย ทำให้การคาดเดาจากการ Singularity เนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายมากนะฮะ ก็ถ้าจุดคำนี้นะครับถ้ายังจำกันได้อาสูเนี่ย เอาข้อมูลการ Singularity ของทุกคนเอาไปให้อาร์คหมดแล้วนะครับดึงข้อมูลของ Singularity โดยเฉพาะเลยดึงเข้าใส่ key แล้วก็เอาให้อาร์คไปแล้วนะครับเพราะงั้นหลังจากที่ตัวละครเหล่านี้ Singularity ไปเนี่ยอาร์คก็น่าจะเข้าถึงความเขาเรียกเข้าใจถึงความนึกคิดแล้วก็คาดการณ์การเคลื่อนไหวของสมาชิกทุกคนได้จากข้อมูล Singularity ที่ได้มานะฮะ พูดจบครับอาร์คก็พุ่งจากร่างโฮโรบิแล้วก็ไปควบคุมร่างของอิคาซึจิทันทีเลยนะฮะ อาร์คครับก็หลังจากควบคุมร่างของอิคาซึจิได้แล้วนะครับก็พูดขึ้นว่าอิคาซึจิเนี่ยเป็น spy สองหน้าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อส่งข้อมูล ของ CA มาให้เม็ทสึโบจินไรอยู่แล้ว และถ้าฉันเข้าควบคุม CA ได้แล้วก็หน้าที่ของอิคาซึจิก็จะสำเร็จลุล่วง แต่ว่าอารุโตะก็ตะโกนแย้งขึ้นมาทันทีเลยครับว่าไม่ใช่ซะหน่อยงานของลูกพี่เนี่ยก็คือการปกป้อง CA ต่างหาก พูดจบครับอารุโตะแล้วก็อาร์คนะครับก็ประจันหน้ากันแล้วก็แปลงร่างเข้าปะทะกันในทันทีครับ จินเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ว่านากิในร่างไรเดอร์เนี่ยก็ล็อกตัวจินเอาไว้จนขยับไม่ได้นะฮะ กลับไปที่บริษัทฮิเดน Manufacturing ครับไกนะครับติดต่อเข้ามาหาอารุโตะนะครับผ่านอิสุทันทีแต่ว่าแล้วไกก็พยายามถามหาอารุโตะด้วยว่าอารุโตะเนี่ยอยู่ไหน อิสุก็เลยรายงานไปนะครับว่าอารุโตะเนี่ยไปประจันหน้ากับอาร์คแล้ว ไกนะครับรู้ทันทีเลยว่าตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วแน่นอนแล้วจะยอมให้อาร์คเนี่ยชิงเอา Zero One Driver ไปไม่ได้เด็ดขาด ตอนนี้ไกรู้นะครับว่าแผนการของอาร์คคืออะไรครับอิสุก็เลยถามไกว่าหมายความว่ายังไง ไกเลยอธิบายนะครับว่าเดิมทีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย อาร์คเนี่ยกลับมาทำงานได้นะครับจากการได้ข้อมูลของดาวเทียม CA ไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ว่าก็คือตอนที่อิคาซึจิเนี่ยส่งข้อมูลของโพไกสคีนะครับ ก็จากดาวเทียม CA เนี่ยลงไปยังดาวเทียมอาร์คนะฮะ อันนี้ก็ขยาย <coughs> ความหน่อยว่า ไม่ใช่ เลยอาร์คเนี่ยก็คิดจะใช้ข้อมูลของดาวเทียม CA เนี่ยแหละที่มันเรียนรู้มาเนี่ยในการเชื่อมต่อโดยตรงเข้าหาดาวเทียม CA นะฮะ ขยายความให้ครับก็แน่นอนว่าอาร์คเนี่ยตอนนี้ท้ายสรุปก็คือมีข้อมูลของดาวเทียม CA ครบแล้ว ก็ใช้ตัวแทนเป็นข้อมูลของสรรพสัตว์ตัว Stand เนี่ยแหละเป็นตัวแทนของข้อมูลที่ว่านะครับเพียงแค่ว่าเขาขาดสื่อกลางในการเชื่อมต่อเข้ากับดาวเทียม CA อาร์คก็เลยคิดจะใช้ Zero One Driver เนี่ยแหละเชื่อมต่อเป็นสื่อกลางนะครับ
อืม
โอเคทีนี้เราก็ตัดกลับไปที่การต่อสู้ของอารุโตะกับอาร์คดีกว่านะครับ รุมได้แต่ 1-1 ไม่ไหวครับอารุโตะโดนอาร์คต่อยปลิวอย่างง่ายดายครับ อารุโตะครับพยายามจะใช้ท่าไม้ตาย Final Slash ครับฟันคมมีดเหล็กเข้าใส่อาร์คนะแต่ว่าอาร์คก็สร้าง Thousand Jacker นะครับขึ้นมาป้องกันอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เพิ่งได้จากการดูดข้อมูลของเทาเซอร์มานะก็เลยสามารถเรียก Thousand Jacker ออกมาใช้ได้นะ จากนั้นก็ใช้พลังไฟนะครับแล้วก็ Stand ฉลามดำใส่อารูโตะด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการใช้แจ็คไรส์ของเทาซันแจ็คเกอร์นี่แหละในการใช้พลังของชีต่างๆที่อยู่ในอาวุธชิ้นนี้นะฮะ จากนั้นครับอาร์คก็ใช้ท่าไม้ตายครับ All Extinction ครับกระโดด Rider Kick เข้าใส่เต็มอกอารูโตะเลยครับ แต่รอบนี้อารูโตะเรียกได้ว่าอัพวิทมาเต็มครับยังคงทนทานนะครับไม่คืนร่างง่ายๆฮะ อาร์คก็เลยใช้พลังงานครับยกร่างอารูโตะจนลอยขึ้นมาเลยนะจากนั้นก็รวบรวมพลังงานยิงกระสุนแสงนะครับพลังงานสูงเลยเข้าใส่อารูโตะเต็มๆครับซึ่งดอกนี้อารูโตะบอกไม่ไหวแล้วจ้าคืนร่างครับผม อุ้ย อาร์คนะครับก็เดินเข้าหาอารูโตะนะครับ แล้วก็ ดึงเอา Zero One Driver ออกมาจากตัวอารูโตะทันทีนะครับพร้อมกับบอกกับอารูโตะว่าแกจะไม่สามารถแปลงร่างเป็น Zero One ได้อีกแล้ว พอพูดจบครับอาร์คก็วางร่างของอารูโตะลงนะครับแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลของมันเนี่ยผ่าน Zero One Driver นะครับเชื่อมต่อกับดาวเทียม CA ขึ้นไปครับ และข้อมูลนะครับก็ถูกส่งจากดาวเทียมอาร์คที่อยู่ใต้เดย์เบรกทาวน์นะครับส่งพุ่งตรงเข้าไปยังดาวเทียม CA เลยนะฮะทำให้อาร์คในตอนนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อเข้ากับดาวเทียม CA ได้สำเร็จครับ อาร์คนะครับยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่ในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้พบกับ CA เสียทีแล้วก็บอกว่าฉันขอรับที่นี่ไปละนะ พูดจบครับ อาร์คก็ปลดปล่อยข้อมูลความชั่วร้ายออกมาครับแล้วก็เข้ายึดดาวเทียม CA ได้สำเร็จเลยครับ เมื่อไม่มีดาวเทียม CA แล้วครับอาร์คก็ไร้ซึ่งผู้ต่อกรครับอาร์คประกาศขึ้นมาเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกแล้วครับไม่มีแม้แต่คนเดียว อาร์คพูดจบก็เดินตรงกลับไปยังเดย์เบรกทาวน์ครับโดยที่อารูโตะเนี่ยสติกำลังเลือนลางแล้วก็กำลังจับจ้องไปที่อาร์คอยู่ครับ อารูโตะนะครับพูดด้วยสติที่เลือนลางว่าฉันนี่แหละจะหยุดแกเองจากนั้นอารูโตะก็หมดสติไปครับและตอนนี้ก็จบลงที่ตรงนี้ครับผม เข้มข้นเข้มข้นนะ
อืม ครับผม
ตัวอย่างต่อไปครับไปกันต่อเลยนะ
ครับ
เป็นคำพูดของจินที่พูดขึ้นมาว่าไม่มีใครหยุดอาร์คได้อีกแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเห็นว่าเป็นการต่อสู้ของจินแล้วก็อารูโตะครับประจันหน้ากับอาร์คนะครับโดยที่ประจันหน้ากับอาร์คนะครับน่าจะเพิ่งแพ้มาคืนร่าง
อืม
แล้วก็เป็นของด้านของอิซามุนะฮะแล้วก็ทางด้านของยูอะน่าจะกำลังพูดคุยไม่ลงรอยอะไรกันอยู่แล้วก็เป็นอิสุครับที่แทรกขึ้นมาว่าถ้าเป็นประธานอารูโตะแล้วก็อาจจะเป็นคนหยุดอาร์คได้นะ ก็แปลว่าตอนนี้อิสุยังคงคาดหวังในตัวอารูโตะมากที่สุดอยู่ดีนะฮะ
อืม
และก็ New Driver ครับ Zero Two Driver ก็จะมาปรากฏในตอนหน้าแล้วนะฮะ
มาแล
จะได้เห็น้ท่าแปลงร่างสักทีนะครับว่าจะแปลงร่างท่าไหนกันแน่นะ
วนะ นะครับ
แล้วก็เป็น action การแปลงร่างของอารูโตะนะครับซึ่งทีนี้ก็ไม่ต้องสแกนแล้วนะกดปุ๊บเด้งปั๊บนะฮะ แล้วก็เป็นคำพูดของอารูโตะที่บอกว่าฉันจะจัดการนาย แปลงร่าง แล้วก็เป็นลักษณะนี้ครับร่างของเซโร่ทูก็ปรากฏขึ้นมาครับจากนั้นอารูโตะก็พูดว่าชื่อของฉันก็คือคาเมนไรเดอร์เซโร่ทู นะครับประมาณนี้นะฮะต้องก็จะเห็นรายละเอียดของเซโร่ทูกันชัดๆนะครับประมาณนี้เราก็สามารถมีแสงสีแดงขึ้นมาบนตาได้ด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเป่า แล้วก็
นุกครับ
สร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ
แล้วก็อย่ามาทวงคลิปเอ้ยแล้วก็อย่าลืมไป
ไม่
ติดตามกันใน Twitch ด้วยนะครับไปกด follow กันไว้ได้นะจะได้ไปคุยกันนอกเวลาได้ครับช่วงนี้เล่น Ghost of Tsushima อยู่นะก็ไปคุยกันในนั้นได้ครับแล้วก็ใน Facebook ด้วยกดไลค์กด follow กันไว้ครับติดตามข่าวสารภาพใหม่ๆจากใน Facebook กันได้รวมถึงในกลุ่มใน Facebook ครับก็มีทางด้านของ ข่าวสารมีมไรเดอร์อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีสมาชิกคนชอบไรเดอร์เต็มเลยก็ไปกดเข้ากลุ่มกันได้อย่าลืมกดตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วย3ข้อนะครับไม่ได้ยากเลยถ้าดูคลิปเราจริงๆก็ต้องตอบได้นะฮะประมาณนั้น
ครับ
มันตอบแค่ข้อแรกถ้าดูคลิปจริงๆข้อแรกมันต้องตอบได้ แต่หลังๆมาไม่ค่อยจะตอบได้กันนะฮะก็อย่าลืมดูด้วย
โอเค มันกดโอ้ยมึงนะฮะ โอเคนะฮะ
กดโอ้ยฮาสรุเนี่ย
ก็ประมาณนั้น <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ใน YouTube เป็น ช่องหลักของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีการสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ เกี่ยวกับใน YouTube เช่นกัน ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีทุกท่านนะฮะ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคนนะ
บาย
บ๊ายบายนะ